พิมพิมประภา พูดอีกครั้งหลังแม่โพสต์ยุติดราม่าลั่นวินาทีนี้ขอเข้มแข็ง เพิ่งจบประเด็นดราม่าร้อนแรงของครอบครัวไปหยกหยกสำหรับล่าสุดนางเอกสาวพิมพิมประภาอัปเดต ตอนนี้สภาวะจิตใจกลับมาดีมากขึ้น พร้อมเข้มแข็งขึ้น ตอนนี้พยายามที่จะเข้มแข็งมากขึ้น ต้องบอกเลยว่าเราได้รับกำลังใจที่ดีจากทุกคน จากคนที่บ้านด้วย ถือว่าเราพยายามที่จะเข้มแข็งให้ได้พยายามที่จะมองคนที่เรารักให้เยอะ จะรับพลังบวกจากเขา ใช้เวลากับคนที่เรารักมากขึ้นเรื่องสัมภาษณ์แล้วร้องไห้จริงๆ มันเป็นแผลสดเนาะ คือเราไม่ได้เอฟเฟกต์ว่าจะต้องตอบคำถามในเวลาอันใกล้ขนาดนั้น มันก็สดมาก คนในครอบครัวตอนนี้พยายามที่จะไม่พูดเรื่องเครียด เราพยายามที่จะให้กำลังใจกันมากกว่า พูดเกี่ยวกับเรื่องที่ดี เพราะพิมเชื่อว่าเรื่องนี้มันสร้างบาดแผลให้กับทุกคนในบ้าน และพิมในฐานะพี่คนโตก็พยายามกลับมาเป็นปกติให้ได้มากที่สุด ยอมรับว่ามีผลกระทบทางด้านจิตใจมากที่สุด เพราะเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับพิมมาก พิมเชื่อว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้พิมว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาพิมก็จะผ่านมันไปได้ ที่คุณแม่โพสต์ล่าสุดพิมไม่อยากที่จะลงรายละเอียดหรืออะไรแล้ว พิมว่าเรื่องนี้ มันสร้างบาดแผลคนในครอบครัวมากกว่าเดิม พิมเป็นพี่คนโตพิมอยากจะที่นำและเป็นเสาให้กับทุกคน ทุกครอบครัวแม้จะมีเรื่องไม่เข้าในกัน แต่พิมเชื่อเสมอว่าแม่รักพิมมาก อันนี้คือเรื่องที่พิมเชื่อมาเสมอตั้งแต่เด็กพิมได้รับความรักจากแม่มาเสมอกระทั่งวันนี้ พิมมายืนตรงนี้ และได้เข้าชิงรางวัลอันทรงเกียรติส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่ไม่งั้นพิมจะเรียนร้องเพลง เรียนการแสดงได้อย่างไร